มาแล้วนะคะลูกภาพน่ารักน่ารักทักษะการคิด การสังเกตและการคิดเชื่อมโยงเชิงมิติ นะคะ คือให้รู้ว่าคำว่าเชื่อมโยงเชิงมิติอย่างเช่น กระต่ายหางกระต่ายน่าจะเป็นยังไงเชื่อมโยงมากับหาง อย่างถ้าได้ หน้ารถหลังรถคันนี้น่าจะเป็นยังไงแบบนี้นะลูก เขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ภาพสัตว์กับหางให้ถูกต้องแล้วเขียนชื่อสัตว์ด้วยดังตัวอย่าง อย่างเช่น เชื่อมโยงมา อันนี้หัวกระต่าย เชื่อมโยงมาหางกระต่ายก็เขียนคำว่า กระต่าย นะคะครูพาอ่านคำนะลูก กระต่าย โลมา ม้า กระรอก จระเข้ แมงป่อง ไก่ ปลา นักเรียนจะระบายสีภาพด้วยก็ได้นะคะ นักเรียน จะได้ฝึกนะคะ เป็นงานศิลปะไปด้วยเลย ง่ายไหมคะ ดูดีๆนะลูกนะ อย่าลืมถ่ายคลิปส่งครูนะคะ สวัสดีค่ะ